กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดย Krispy Kreme Cinnabon Bulgogi Brothers Pie Face Trocadero Group Face Center ศูนย์เสริมสร้างอัตลักษณ์ความงามใบหน้าและรอยยิ้ม ชี้หอชี้หอ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะมาชี้ห่อชี้ห่อค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาเดินเล่นอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ งาน Watch Fair นะคะ จะมาตัดสินใจว่าเลือกก็จะซื้อนาฬิกาแบรนด์ไหนดี ตัดสินใจยังไม่ถูกค่ะ เดี๋ยวต้องเดินดูรอบๆก่อน แต่แอบเห็นคนรู้จักเป็นพระเอกหล่อด้วยกำลังอยู่ที่เคาน์เตอร์นาฬิกาโอลิส เดี๋ยวต้องเข้าไปทักเขานิดนึงนะคะว่าเขาจะแนะนำให้ซื้อนาฬิกาแบรนด์ไหนดี วันนี้มีงาน Watch Fair ใช่ค่ะ
ใช่
เซ็นทรัลชิดลม เราก็เดินมาชี้ห่อชี้ห่อนาฬิกา แต่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเจออเล็กซ์ที่โอลิส
อือฮึ
ติดใจอะไร
ชี้ห่อชี้ห่อไปกี่เรือนแล้ว
ยัง
ยัง
ต้องพิจารณาหน่อยโอ
นี่เล็ก้ชี้ชี้อยู่เรือนหนึ่งให้พี่แหน
ชี้ ไหน
ของโอริสเนี่ยแต่ยังไม่ได้ห่อนะ
จะจะจะห่อให้ไหมล่ะ ห่อให้ไหมอันไหนอันไหนโอ้สวยอ่ะ
อันนี้อันนี้ <coughs> นี่ ชื่อรุ่นอะไรนะฮะ
สีเหลืองด้วยเหรอ
Yellow Devil
Yellow Devil ค่ะ
ไม่เคยคิดเลยว่านาฬิกาเป็นอย่างเงี้ย เคยซื้อแต่ว่ามันเป็น
เป็นเพชรเป็นทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เหมือน เอ อ แต่มันเท่ มันใส่
ใช่
สบายๆ และอย่างหนึ่งเล็กเลือกให้ด้วย
โอ้ อ่าอันนี้
รุ่นอะไรคะเนี่ย
เป็นรุ่น Depth Gauge ครับ
อุ้ยสวยเนาะ
เป็นนาฬิการุ่นที่เป็น diving ของ Oris ฮะ
อ๋อ
ใช่ นี่จะพูดถึง Oris ก่อนเลยที่เขาบอกว่าเขาจะเป็น นาฬิกาที่ไม่ใช้ถ่านไม่มีเรือนไหนใช้ถ่านเลยตั้งแต่ตั้งแต่เขามีมาคนรักโลกเลยก็เลยชอบ
เป็นกรีนตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่เกิด
เฮ้ยคนนี้เหรอเขามังสวิรัติหรือเปล่าเนี่ย
เขาเป็นมังสวิรัติใช่ <laughs> โอริสเป็นมังสวิรัติ
ต้องใช่ใช่แน่แน่นอนเลย
เออ
แล้วปีนี้ครบ ร้อยสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ถ่านเหมือนเดิมเป็น
อ่า
mechanical เพียวๆ
แต่วันนี้มาดูตัวนี้
แล้ว ตัวไหนตัวไหนนี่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 นนนี่ทำไมมันคล้ายๆกันทำไมอ่ะ
อ่าใช่คล้ายๆกันฮะ
เออทำไมถึงคล้ายกันอ่ะ
อันนี้เป็นรุ่นดำน้ำที่สามารถวัดได้ว่าเราลึกกี่เมตรแล้วใช่ไหมฮะคือเล็กอะซื้อตัวนี้ไว้นานละแต่ทีนี้มาดูวันนี้แล้วมันมีรุ่นใหม่ออกมา
ใช่ค่ะ
อ๋อที่น้องเตยดูอยู่
เป็นรุ่นที่พัฒนามา
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อมันมันอัพมาอีกอย่างหนึ่ง
มันพัฒพัฒนามา
มันมันต่างกันตรงไหน
หนึ่งคือมันหน้าปัดใหญ่ขึ้นฮะสองเป็นโครโนกราฟมันมีจับเวลาได้มีฟังก์ชันอะไรที่มันซับซ้อนมากขึ้นเลย
เด็กๆเดี๋ยวซื้อให้เอง
พูดแล้วนะออกรายการด้วยนะ
พูด ไม่เป็นไร เราทุ่มทั้งตัว ทุ่มทั้งตัว
ไม่ต้องทั้งตัวครับเอาเอาแค่กระเป๋าตังค์พอ
ทั้งตัวแต่ แต่แต่หนักหน่อยนะอาจจะเตียงหักเล็กน้อยแล้วแล้วอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรต้องบอกก่อนอุ้ยนี่สวยอ่ะ
อืม
เฮ้ยนี่งามอันนี้ดูดูแบบ
อย่างที่คุณเตยพูดเมื่อกี้เลย
อันนี้จากเอ่อ World of Culture นะคะ เป็นรุ่นมังค่ะ
มั้งคะ
มังค่ะ
รุ่นอะไรครับมีแต่ปริศนามั้งคะมั้งคะไม่เข้าใจ
รุ่นค่ะเป็นชื่อของเอ่อ
อ๋อเหรอคะ
นักดนตรี
อ๋อนึกว่ารุ่นมั้งคะมัน
เดี๋ยวเขาชื่อมังใช่ไหมฮะ
ใช่เขาชื่อมังค่ะ
มั้งอ๋อพี่นึกว่าปริศนามั้งคะ
อืม เขาเป็นคนที่คิดค้นโดเรมีฟาซอลลาทีโดใช่ไหมฮะ
ใช่โดเรมีฟาซอนลาทีเอโดอันมนนะคะ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นคนคิดอืม
เป็นใช่
สวยอะมันเหมือนกับเป็นเป็นเป็นดวงดาวอะ
ใช่ค่ะพี่แล้วข้างหลังมีสโลแกนของเขาด้วยนะคะ always know
พี่บอกให้ฟังนะ คนตั้งชื่อ
ค่ะ
เจ้าของเนี่ย
ค่ะ
เจ็บอยากเห็นตัว อันนี้ก็ชื่อ Yellow Devil
Yellow Devil
อันนี้ชื่อ
มัง
มั้งค่ะ
มังคะแล้วข้างหลังเขียนด้วยว่า
always know
always know
always know รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องตัวเอง
มัง
มัง นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่เหมาะมากสำหรับการช่วยเหลือตัวเอง ไม่ต้องไปหาร้าน
นี่ เหล่เล็กทำไมนะ
ก็ช่วย การช่วยเหลือตัวเองพึ่งตัวเองเพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นอะไรเกิดขึ้น ขันน็อตเอง
อืมเปลี่ยนสายนาฬิกาเอง
นะคะ เปลี่ยนแต่นาฬิกาเองชอบหมันเนี่ยเล็กตรงลองลองดึงกลัวกลัวไม่ไม่ไม่กล้าไม่กล้า
ใช่เล็กชอบจริง แหม
กลัวหล่นกลัวหล่นต้องรับผิดชอบ
นี่ นี่ฮะ แต่เล็กชอบจริง
ลองใส่ ลองใส่ถอดถอด ขอฟังว่ามัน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 เดินจริงไหม รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นอะไรอะเนี่ยเดินจริง
Oris Oris Force Recon จี เอ็ม ที ครับ
มันมีพิเศษยังไงเหรอ
คือมันเป็นรุ่นที่เอ่อคือ Oris เนี่ยเขาเป็นพันธมิตรกับนาวิกโยธินของอเมริกาฮะคือทหารเรือของอเมริกานี่คือแข็งแรงมากนะฮะ
นี่อะไรค่ะมารีน
โอ้มาร
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ีนเออพี่เห็นแล้วล่ะบางทีแบบลุยทะเลแล้วก็
มาก ใช่อยู่ในน้ำทั้งคืนอะไรเงี้ยฮะ
น้ำน้ำทั้งคืนแล้วก็เย็นยังไงก็ต้องอยู่ต้องทนนะแล้วมันมันมันเกี่ยวยังไงมันดำน้ำได้ลึกกว่าคนอื่นไหม
ใช่ เรียกว่ามันเป็นมันเป็นนาฬิกาของทหารเรืออเมริกาสุดเรียกว่ามันต้อง
ต้องดำน้ำได้เยอะสิ
มันต้องสุดยอด
ทันเลยค่ะพี่
หนึ่งพันเมตรฮะ
หนึ่งพันเมตรปกติดำกันแบบประมาณเท่าไหร่
หนึ่งกิโลนั่นเอง
ถ้าดำเล่นๆชิวๆก็
ปกติเลย snorkel ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล่น ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าเรือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสองสองร้อยสามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถึงพัน สรุปแล้วคือว่าสนใจมากอันนี้จะเปลี่ยนมาอันนี้เลย
ใช่ อย่างตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมแข็งแรงแล้วก็มีเซรามิก
นี่ไทเทเนียมเหรอ
ใช่
อ๋อจริง
เบาค่ะ
ใช่แล้วเบาด้วยเรียกว่ามันเหมาะกับเรียกว่า
แล้วแล้วสายสายสายเป็นอะไรอ่ะ
rubber เป็นยางฮะแล้วมีสายนี้ให้เปลี่ยนด้วย
แต่ดู
ใช่
โอ
สายนาโต้
ยจริงๆแล้วพี่ก็ชอบผู้ชายอย่างนี้มากเลยนะแบบใส่แล้วดูแบบบึกบึนแบบ ดูแมนดูเท
ขออะไรที่ ขออะไรที่กุกกิกกุกกิกให้เล็กเปลี่ยนได้ไหมฮะเล็กอยาก
่ อะไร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  ตอนนี้อเล็กมีละครเยอะไหม
ตอนนี้มี on air อยู่เลยครับทางช่องสามฮะก็ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ
เรื่องอะไรคะ อ๋อของน้องดิว
ใช่
ของน้องดิวน่ารักมากน้องดิวน่ารักมากเพราะว่า
ใช่น่ารักมากอ้วนขึ้นเพราะพี่ดิวเนี่ยฮะ
เพราะว่าสามีน้องดิวอะเป็นหลานพี่
อ๋อ
เออเป็นลูกเป็นลูกของเพื่อนสนิทเลย
พี่ดิวเลี้ยงดีเกิน
ชื่อเรื่องอีกทีนั่นของน้องดิวชื่ออะไรนะ
ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจตอนนี้ on อยู่ฮะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เหรอ
ใช่
อันนี้ชื่อชื่อละครเหมือนจะบอกอะไร นิดๆเนอะ
ไม่มีฮะก็ไปบอกชื่อละครเฉยๆ
มีมี ไม่ไม่ก็เหมือนนิดๆนะขอเป็นเจ้าสาวอะไรนะสักคืน
สักครั้งให้ชื่นสักคืน
สักคืนได้ปะ สักคืนได้ไหมให้ชื่นใจ
สักครั้ง ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ
แล้วเรื่องต่อไปมีเรื่องเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไร
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ฮะก็จะมีสะใภ้เจ้าออน
ของพี่น้องอนุโนชา
อ่าใช่
ตลกมากดูตัวอย่างขำกิ้งมากเลยอ่ะเออ
ใช่ชื่อเรื่องค่อนข้างจะ convert กันเพราะว่าขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจฟังดู comedy แต่จริงๆเป็นดราม่า
จริงๆแล้วเป็นดราม่ามาก
สะใภ้เจ้าฟังดูดราม่าแต่เป็น comedy
สะใภ้เจ้าดูเป็นเป็นแบบเหมือนเลิศเชิดหยิ่งแต่จริงๆต
อืม comedy
ลกมาก ตกลงเรือนนี้ชี้ห่อชี้ห่อหรือยังคะ
ก็รอพี่แหนห่อให้
ชี้สิแล้วพี่จะห่อให้
ชี้
ชี้ห่อห่อให้เรียบร้อยอืมอ่ะ
เรือเล็กจะเรือนี่เล็กจัดให้
อันนี้ให้พี่ คนบางคนอ่ะเอากุ้งฝอยมาตกปลากระพงแต่ขอโทษไม่ใช่ได้ปลาวาฬ
เดี๋ยวอะเดี๋ยวนะ
อ่ะงั้นเดือนนี้พี่ไหนชี้ห่อชี้ห่อให้ไม่เป็นไรหรอกจริงๆจัดให้เพราะว่า
ไม่เอาครับพี่แหน
นี่เป็นแม่บุญทุ่ม
ก็ได้
นะนิดนึงนะน้องเตยอันนี้พี่ขอจองชุดหนึ่งนะคะ
โอเค
ค่ะ
ให้กับน้องอเล็กซ์เลย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
พี่รู้ว่าพี่รู้ใจเขาว่าเขาชอบเพราะเวลาเขามองเวลาใช่ไหมคะเขาได้คิดถึงหน้าพี่นิดนึงเอายิ้มยิ้มหน่อยฝืนใจฝืนใจหน่อยยิ้มยิ้มหน่อย ถามนิดนึงงานวัดแฟร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าน้องเตยอยู่ถึงเมื่อไหร่อ่ะวันเนี้ย
Watch Fair มีมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาเลยฮะเชิญมาชี้ห่อชี้ห่อกันได้ครับ
โอลิสนะคะที่ชั้นสามนะคะเซ็นทรัลชิดลมในบูธทั้งหมดเนี่ยคุณอเล็กซ์เนี่ยเขาเป็นคนที่เลือกแล้วว่าจะซื้ออะไรการซื้อของอย่างหนึ่งไม่ใช่อยู่ดีจะมาชี้ห่อชี้ห่อโดยไร้เหตุผล
อืม จริง ใช่เราต้องใช้เงินให้เป็นฮะ
ถูกต้องเขาต้องมาวิเคราะห์มาทำตารางเลยค่ะสุดท้ายลงที่
นี่ แล้วโดยเฉพาะโอ
โอลิส
เอส เขากำลังจะขึ้นเป็น Luxury Brand ราคาพุ่งแน่นอนผมเลยต้องรีบมาซื้อเลย
นี่นะคะขอโทษพี่ต้องซื้อก่อนก่อนที่จะขึ้นราคา ตอนนี้เวลาใครเดินผ่านช่วยทักด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าพอดีพี่มองล่างๆไม่ค่อยได้อะค่ะพี่ต้อง
ชี้ห่อชี้ห่อ
ชี้ห่อชี้ห่อ ชี้ชี้นี่แล้วห่อ
ไม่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 เล็กชี้นี่ เล็กชี้นี่พี่แหน
ชี้แล้วก็ต้องรีบห่อเลยค่ะสำหรับนาฬิกา Oris Force Recon จี เอ็ม ที ที่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจกับนวัตกรรมแห่งนาฬิกาสำหรับการประดาน้ำแหมก็ต้องบอกนะคะว่าของเขาดีจริงๆจนหนุ่มอเล็กธีรเดชสุดหล่อของเราก็ต้องรีบชี้ห่อชี้ห่อกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ Happy Birthday นะครับกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะนะฮะก็ขอให้พี่แหนมีความสุขมากขอให้ทีมงานทุกคนมีความสุขมากๆเช่นกันครับ
โอกาสครบรอบหนึ่งปี ขอให้เรตติ้งกระฉูด ขอให้มันๆแซ่บๆ อย่างนี้ตลอดไปนะคะพี่แหน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ